เขาต้องกบทิ้งไปเลยคลองอ่ะ อย่างนั้นน้ำไม่ที่ระบายออกไปอ่ะเพราะเขาทำเขื่อนแล้วไง
อืม กลิ่นที่มันไหม้เอ้ยกลิ่นที่มันเหม็นตรงไหนฮะชี้ให้ดูนิดหนึ่ง
เพราะว่าไอ้คลองเล็กตรงนั้นนะหลังโรงเรียนอ่ะ
เล่าต่อเลยครับเล่าต่อเลยคลองอะไรไงฮะ
ไอ้คลองเจียกหลังโรงเรียนอ่ะ
ครับผม
คลองเล็กอ่ะคลองระบายน้ำลงคลองอ่ะ
ครับผม
จากระบายจากถนนมานู่นเลย
อ่าฮะ
มันจะเป็นคลองไอ้ต่อจากนู่นมาใช่ไหม
ครับผม
มันจะไหลลงคลองนี้เขาทำเขื่อนน้ำมันลงไม่ได้ไง
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ไอ้ฝังท่อไง
อืม
มันจะกั้นตรงนี้
อืม
ไอ้ตรงข้างบ้านเขาน่ะ
อืม
กั้นตรงนี้
อืม
พอดีมัน เลยน้ำระบายได้มันต้องขังตรงนี้ไง
อืมขังนานยัง
ก็คงนานหน้าฝนน่ะช่วงหน้าฝนน่ะ
อ๋อ อืม
ปกติหน้าแล้งไม่ขังไม่มีน้ำหรอก
มันก็เลยเหม็น
ครับมันก็เหม็นปกติธรรมดาแหละ
เหม็นจนสลบเลยหรือว่าเหม็นยังไง
ธรรมดา
อ๋อ
มันก็อย่างที่พี่ๆเห็นน่ะอย่างเงี้ยมีกลิ่นไหมล่ะ
อืม นี่มันที่ทิ้งขยะเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ สมที่
อ๋อนี่สมที่
เนี่ยพักไว้ก่อนแล้วก็ตักไปเททิ้งที่อีกทีนึง
อืม
เราพักไว้ก่อนไง
แต่ก่อนมันเป็น พงหญ้า
เป็นที่ป่าทึบเลยตรงนี้
อืม คุณพี่ชื่ออะไรครับ
อะไรฮะ
คุณพี่ชื่ออะไรบอก
ชื่อทัศน์ครับชื่อทัศน์
ชื่อจริงนามสกุลจริง
ชื่อนายลายแก้วจันทร์ครับ
อายุ
43 ปีครับ
มีบ้านเลขที่ไหม
มีอยู่บ้านนอกฮะ
อ่า
46
ครับผม แต่ที่พักนี่พักอยู่ตรงไหนชุมชน
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่า โรงเรียนคลองลำเจียก
ครับผมครับ
แขวงเขตอะไรไม่รู้รู้ไหม
บึงกุ่มนะ
โอเค
บึงกุ่ม
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่สุภาพร ไอ้คอร่างผมจะไปบอกผมไง
CO 2ขึ้นเป็น8แล้ว 10สูงสุด 10 OXY 20.9
ออกซิเจน
S2S สูงสุด 14เหรอ
พี่ดูตัวนั้นเป็นตัวหลักอะดูเครื่องสีดำเป็นตัวหลักอะค่ะ
CO สูงสุด 23 แล้วตอนนี้
สีเหลืองไม่สีเหลืองแค่ไอ้นี่เฉยๆค่ะเช็คตัวอื่นดูแต่ตัวหลักคือสีดำ
LEL เป็น 0นะ H2S 0 CO สูงสุดขึ้นถึง 23 อ่ะ
ไฮโดรเจนซัลไฟด์ขึ้นไหมคะตัวสีดำอะค่ะ H2S อะค่ะ
H2S ขึ้นที่ 8
ไฮโดรเจนขึ้น 8ไฮโดรเจนซัลไฟด์8พี่พอแล้วก็ได้ค่ะ
ขึ้นที่ 8 เนี่ยกินไหม พอ